ตอนนี้ SAMMY GARDEN อยู่ที่ โรงแรมย่านอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็เลยพา มาเดินดูสวนที่โรงแรมได้จัดไว้นะคะ อันนี้เขาเอาขี้ปลาวาฬแล้วก็ ว่าน งาช้างมา ลงดินประดับสวนไว้แบบนี้นะคะ ใหญ่มาก ถัดมาก็จะมี หน้าวัวใบใหญ่มากลงดินไว้ ข้างๆกันก็จะเป็นหมากผู้หมากเมีย ตอนนี้ก็จะเป็นฟิโลลายเมฆนะคะ จะมี ความ ด่างแบบนี้ที่ ลายของใบเขา ต้นนี้ที่โรงแรมเขาก็ปลูกไว้ในกระถางนะเพื่อนๆจะเห็นว่า เนี่ยกระถางขนาดเนี้ยแต่ว่าเขาก็สามารถเจริญเติบโต ออกใบ แตกยอดอะไรไปยาวมากเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ก้านส้มนะเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าจะมีอายุแบบ เยอะเหมือนกันอะ ใบเยอะมาก แต่ว่าอาจจะได้ รับ แดด เยอะไปหน่อยนะคะ ที่ใบเขาอาจจะมีความ ไม่แดดบ้าง แต่ว่า ก้านแล้วก็ ส้มจัดแบบนี้เลย นี่ก็เจอก้านส้มอีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะมี สุ่มไก่ที่ประดับด้วยเขาฤาษี ส่วนนี้ก็จะมีเลี้ยง ปลาไว้ด้วยนะ น่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะเนี่ย แต่ว่ากังหัน น้ำตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ เปิดใช้มานานแล้วนะ สับปะรดสี สับปะรดสีกำลังออกดอกเลยอะ เป็นแบบ ใบกับใบสีส้มดอกก็จะแบบสีอมเหลือง จริงๆสับปะรดสีก็มี หลายสีนะโซนเนี้ย หัวใจสีม่วงหรือหัวใจราหูที่เราได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปคลิกดูได้นะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่าย เจอแดดเยอะๆสีก็จะม่วงจัด ส่วนที่อยู่ในกระถาง ขนาดยักษ์นี้ก็จะมี ยางอินเดีย ยางอินเดียที่เขาไม่ได้ถูกตัดยอดเขาก็จะสูงขึ้นไปแบบนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ ทรงพุ่มก็สามารถตัดยอดแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกตาข้างออกมา เราเคยทำคลิปยางอินเดียไว้เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ตอนนี้ต้นโมก เดินมาด้านนี้ก็จะเป็น ริมน้ำนะคะ ที่ประดับไว้ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นสนใบพาย ประดับอยู่ในกระถางดินเผา อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ สองฝั่งแม่น้ำนะคะ เดินมาด้านนี้ก็จะเจอพวกต้นยางอินเดีย เขาก็จะมีการโค้งหาแสงแบบนี้นะเพื่อนๆ เข้ากับบรรยากาศมาก ข้างต้นไม้ใหญ่ก็จะมีต้น กระทือแล้วก็หัวใจสีม่วง อันนี้สีม่วงสวยเลย อันนี้เขาเขียนไว้ด้วยนะว่าเขาชื่อต้นเป็ดน้ำ มีลูกไหมเอ่ย ไม่เห็นอะ เป็ดน้ำแล้วก็ประดับด้วยเดฟ ห้อยๆไว้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเป็น ออมชมพูแบบ มิ้วหรือว่าแบบอะไรนะเพื่อนๆ สวยไหม ข้างๆก็จะเป็นต้น พวงคราม พวงครามเยอะมาก แบบดอกเต็มต้นอะ แต่ไม่ครามเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น ดอกที่แก่แล้ว